แป๊บเดียวเองอะเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเจ้าทะเลมันดูก่ำจังวะดูกากไปเลยวะใจใจ
เฮ้ยเรามีผลแมกมาตื่นเนี่ยผลแสงตื่นก็มี
แต่ก่อนแม่งมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยแต่ก่อนนี่คือแบบโอ้ก่อนแม่งจะตายแม่งนานมากเลยเว้ยอันนี้แป๊บเดียวอะโอ้โหกิ๊กเกิน
เออเวลเราก็เพิ่มตั้ง200เวล
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยวันนี้เนี่ยอยู่ผมเอง KINGNONKD แล้วก็ใจใจสุดน่ารักของผมเองนะครับผมหรือว่าแอดมินของเกมผมใจใจพูดดิ
สวัสดี
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เรามาล่ามาจะล่า Hydra เนี่ยแหละ
เราจะมาล่า Hydra ใช่ของ
แอดล่าเจ้า
KL King Legacy นั่นเองซึ่งตอนนี้มันเกิดอยู่ไหมอ่ะ
ไม่เกิดเลย
ไม่เกิดเลยนะเพราะว่าผมก็จะใช้
ใช่
Robux ของผมเอง ก็เดี๋ยวเราจะทำการเสกครับเสกเจ้าทะเลครับให้มันครบ4แต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันครบ4ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
เพิ่งครบเองมั้งนมจืดเพิ่งตีไป
เพิ่งตีอะไร
นมจืดเพิ่งตี Hydra ไป
และคือให้เราเสก4ครั้งจัดไปครับเพื่อคลิปนี้ผมให้อยู่แล้วและได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยแอดมินเขาทำ bug หรืออะไรไม่รู้ใช่ไหมใจหรือเขาตั้งใจไม่รู้นะ tier 4ออกรัวๆไม่ใช่เหรอกล่อง tier 4
มันเป็นบั๊กอะออก100%เฉยเลย
โอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ว่าเราจะเจอหรือเปล่ามาเดี๋ยวผมก็จะเสกเลยละกันนะ มาคุณผู้ชมเรามาก่อนนี้
เนี่ย
<laughs> ผมฆ่าตัวตายมาละใจแม่งอยู่ตรงนี้เว้ยโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเสกดีกว่าเจ้าทะเลครับผมจัดไปครับผมก็คือใจใจเนี่ยคือเป็นคนเขียนสคริปต์ของเกมผมเองบางคนถามว่าพี่นะครับเกมพี่
เอ้า
bug เยอะจังเลยนะครับผมใจใจตอบซิเยอะตรงไหน
จริงๆอะถ้าเกิดว่าบั๊กที่มันแบบผลส่งผลกระทบจริงๆอะแก้ไปแล้วนะแต่ว่าถ้าจะอัปเดตหรือว่าแบบอยากให้ขนาดเนี้ยก็รออัปเดตหน้าก่อนก็ได้
อ่ะ ตรงนี้ ใช่ใช่บางคนว่าพี่ครับทำไมมอนไม่เกิดเรื่องมอนไม่เกิดเนี่ยเดี๋ยวผมแก้แล้วเพราะว่าอัปเดตหน้าเราใช้ชุด 2D นะใจใจขึ้นมาใจใจ
ใช่ๆเดี๋ยว tester ก็มา test หาบั๊กกันแล้ว
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยเพราะผมก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับเพราะว่าสคริปต์ก็ไม่มี error นะครับด้านของมอนไม่มีอยู่แล้วอะนะแล้วก็ด้านของ barrier มีคนบอกว่า barrier ครับทำไมเป็นอย่างนั้นอาใจใจบอกดิมือถือผมเล่นได้ปกติ
จริงๆไปดูมาแล้วนะใช่เขาก็เล่นได้ปกติคอมก็เล่นได้ปกติ
ผม ก็ได้ปกติผมก็งงกับพวกคุณเหมือนกันผมไม่รู้เพราะโทรศัพท์หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็อัปพอยต์ตามนั้นอะ อัปพอยต์ 50หรือ25เงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่
มันไม่เจอบั๊กนะ
เดี๋ยวให้ tester มาให้ช่วยหาเหมือนกัน
นั่นแหละครับคนดูผมก็งงเหมือนกันงงตามคนดูเนี่ยแหละว่าทำไมบางคนบอกพี่ครับ barrier skill ไม่ออกแต่ผมมาออกปกติเลยงงเหมือนกันนะครับผมโอเคใจเราใช้มังกรไป อาร่าเนี่ยมันดีไหมเจ้าทะเลหรือ Hydra เนี่ย
อ๋อถ้าจะไปตีพวกนี้ใช่ไหมก็อยู่บนหัวมันอะดีนะ
หรือว่าเอางี้ลาวาดีกว่าไหม
มันก็ตีเราไม่ค่อยโดนหรอก ลาวาเหรอ
แมงมาตื่น
เออว่ะเพราะว่ามังกรน่าจะดีกว่าอยู่นิดนึงอะเพราะว่ามันบางทีมันตีเราไม่ถึง
เอา สรุป โอเคงั้นก็ได้เลยงั้นมังกรแล้วกันครับวันนี้ขอร่าด้วยมังกรคิดถึงสมัยก่อนมากครับเมื่อก่อนเนี่ยผมทำ KL บ่อยมากยิ่งกว่า Blox Fruits อีกนะผมเมื่อก่อนเพราะผมชอบเล่น map คนไทยแล้วก็ map พี่เบคเนี่ยเขาค่อนข้างจะโอเคสำหรับผมมากๆเลยแล้วบางคนบอกพี่ครับคือหลายๆอย่างเนาะเกมของพวกเราเนี่ยเราได้ไอเดียจากหลายๆ map มานั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตหน้ามันก็ ไม่ค่อยเหมือนกับ map อื่นเนาะใจอัปเดตหน้า
ใช่ใช่เขาก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ
อีเวนต์ ใช่เปลี่ยนไปเยอะเลยก็อัปเดตหน้าก็คือแบบมันตรงกับวันพีซแหละคือมันเป็นแบบวันพีซจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบเอานู่นเอานี่มาผสมกันเยอะขนาดเนี้ยแต่ว่า
ไอ้ตัว
KL นี่คือเขาแบบเอาตัวแบบสัตว์ประหลาดมาไงเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็เอาคิงคองมาเลยแล้วกันนุ๊บเฮ้ยไม่ใช่ใจ
<chuckles> คิงคอง
คิงคองไงเด็กๆชอบบอกแล้วเราว่าเป็นคิงคองไม่เหรอคิงนอน
เออ โห
KD เป็นคิงคอง KD ไงเอาคิงคองมาแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่ตรงนู้นเลยโอ้อันนี้มันคือหมัดนั่นหรอเปลี่ยนรูปใหม่ด้วยโอเคลุยเลย มาคุณผู้ชม
วันนี้ตัวแรกเป็นเจ้า
เดี๋ยวนะ clan พวกเรานี่คือเอาผลฟีนิกซ์แบบกูมาใส่เนี่ยนะ
<chuckles>
โอ้โห
ไม่มีรูปอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
มันคือ
ไออันนี้สวยสุดอันนี้สวยสุด
มันคือรูปของเกมผมนะคุณผู้ชมมันคือรูปฟีนิกซ์ของเกมผมเองโอเคตอนนี้เราก็จะมาตีเจ้าทะเลฮะโอ้คิดถึงมากเลยเจ้าทะเลสุดหล่อสุดเฟี้ยวสีดำด้วยอันนี้น่าจะได้ของดีแน่ใจเรามโนไปเองไม่มีอะไรหรอก
<chuckles> โอ้
โอ้มันติด heat ด้วยเหรอเนี่ยติดไฟโอเคก็ตีไปครับตีไปเรื่อยๆแต่ผมชอบมากเลย
มันสุ่มมาสุ่ม
KL เขาทำระบบใหม่ก็คือเรือเลือดเนี่ยเวลาตีปุ๊บอะมันจะเป็นขีดๆน้อยใจ
อ๋อเป็นแดงๆแบบในแนวแกน
เกมเรามีปะ
ยังไม่มียังไม่มีตอนแรกกะจะทำ
อ๋ อแกนพิษ
กลัวด่าว่าก๊อป <chuckles>
นั่นแหละบาง
แกนพิษก็จะประมาณเนี้ยแต่ว่าทำมา2เกมแล้วเราว่าน่าจะทำได้
ใช่บางคนก็แบบบางอย่างเนาะเช่นแบบ Blox Fruits อะจำได้ไหมใจ skill ของน้ำแข็งอะมันคล้ายๆของเราเนาะบางคนก็เฮ้ยก๊อปหรือเปล่าผมบอกเลยนะ
อ่าฮะ
skill น้ำแข็งแบบมันเป็น
มันคือแรงบันดาล
ไม่เพราะเราทำก่อนอีก
เพราะว่าจริงๆเกมหลายเกมก็ทำมาแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นแก้วๆนะเป็นแก้วๆพุ่งออกมาเหรอ
เกมจริงๆเกมหลายเกมก็ทำมาแบบนี้นะแล้วก็แบบ skill ตามอนิเมะอยู่
นั่นแหละก็เลยแบบบางอย่างก็มันเป็นวันพีซเหมือนกันเนาะใจ
ใช่ๆเหมือนกันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
มัน ใช่บางคนก็ผมก็บางคนผมไม่ได้ท้อนะคนดู <laughs> อันนี้บอกก่อนไม่ใช่ว่าพี่โอนครับพี่ท้อเลยใช่ไหมพี่ไม่นะผมไม่ท้อนะผมเพราะว่าหลากหลายอย่างครับเกมแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะผมเช่น KL ตอนมืดเห็นไหมตอนมืดของเขาจะเป็นแบบประมาณเนี้ยแต่เกมผมเนี่ยมันจะเป็นมืดก็คือแบบเหมือนตอนมืดในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยคนดู แต่เกาะ Dark Castle นี่ก็มืดจริงนะใจอันนี้เองก็ไปปรับแสงนิดหน่อยได้ไหม
ใช่ ก็
ไปลองมาแล้วอ่ะ
ของ Pigeon มันไอเนี่ยปรับไปแล้วอะดิ
โอ้ได้กล่องดี อะไรนะ
ของ Pigeon มันปรับไปแล้วเฮ้ย tier 2
ใช่ tier 2ก็เราลองไปเล่นนะมันก็ถือว่ามืดอยู่นะใจแค่ก่อนนั้นอะก็
โอ้
Dark Castle โอเคตัวแรกนะครับผมก็ได้กล่อง tier 2ป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยฮะ จัดไปครับตัวที่2เรียบร้อยแล้วใจ
อ๋อกลับเกาะกะโหลกไปแล้วเหรอ
ก็ ใช่
โอเค
เรื่องของเกมเราเนี่ยก็อัปเดตเรื่อยๆก็อัปเดตเรื่อยๆก็น่าจะ smooth ขึ้นเรื่อยๆนะใจ
อ่าใช่
เราต้องบอกงี้เพราะว่าบางคนเอ้ย bug อะไรเนี่ยเฮ้ยเรือขับไม่ได้ไปใจโอเคได้ละ
โอ้คิงเลซี่ก็เป็น
ได้ละ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเออตกน้ำ
เมื่อ กี้หน้าติดอะไรสักอย่างเลยแบบสคริปต์ไม่ run มั้งเฮ้ย
ฟุตก็เป็นเฮ้ย <chuckles>
ต้องออกเข้าใหม่
เกิดอะไรขึ้นบอกฟุตก็เป็นบางทีอ่ะ
รอเกมอะเกมแต่ละเกมมันต้องอัปเดตไปเรื่อยๆนะคนดูก็จะ smooth ขึ้นเนาะน่าเล่นขึ้นอะไรเงี้ยต้องให้เวลากับมันด้วยใช่ไหมใจไม่ใช่แบบโอ้โหเปิดมาวันแรก perfect แบบ Blox Fruits นั้นก็เวอร์ไปนะคนดู
มันก็ไม่ได้ perfect นะ Blox Fruits อะมันก็มี bug อยู่นิดนึงอ่ะเขาก็ทยอยแก้แล้วก็ดูดีขึ้นมานิดนึงละ
ทำไปเรื่อยๆเนาะซึ่งบอกก่อนนะครับอัปเดตหน้าสำหรับคนที่มาดูคลิปผมเท่านั้นที่รู้ไม่มีแมกมานะครับผมบอกให้ ผมแค่แกล้งคนใน
<laughs>
Discord นะคนดูอยู่ใน sneak peek ไม่ใช่นะอันนั้นทำเล่นๆนะทำแบบแกนพีทเลยนะผมทำเล่นๆทำเล่นๆใจทำเล่นๆนะครับผมแต่ก็อยากจะโชว์นิดหน่อยเนาะใจเดี๋ยวรอทำคลิปเกมเราอัปเดตก่อนละกันเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ว่าแมกมาของเกมผมอ่ะทำเล่นๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวเองก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าไม่มีนะอัปเดตนี้ไม่มีผมบอกก่อนแล้วกันจะมาโชว์ในคลิปแล้วกัน
อ๋อ แต่ถ้าเห็นใครใช้ในเซิร์ฟปกติก็ไม่ต้องตกใจ
งานคือแอดมินใช้เองนะครับผมอันนั้นอ่ะแอดมินใช้เองถ้าเกิดแต่ว่าหาไม่ได้แอดมินเกมนี้ชอบเล่นกับเด็กๆครับผม
ไอ้พวกแอดมินนั่นแหละ <chuckles>
Blox Fruits ก็มีเอ้ย King Legacy ก็มีนะว่างๆเนาะแต่ว่าเกมผมมันจะแอดมินว่างเกินครับง่ายๆเลย
<chuckles> โอ้โฮ
แต่ว่าพวกผมต้องรีบเตรียมอัปเดตด้วยเพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอมใหญ่เนาะพวกเราก็จะไม่ได้มาทำงานเนาะใจไปเที่ยวกันนะผมใจก็ไปหยุดพักร้อนนะผมที่ประเทศอื่นส่วนบักอ้นก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีน่าไปประเทศอื่นเหมือนกันครับเพราะว่าผมจะไปญี่ปุ่นด้วยใจก็ไปที่ไหนนะ
อา สักทีหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่บอกนะไม่บอก
<chuckles> เออสักทีหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวมีคนตามล่าใจ
<chuckles> เนี่ยมาดักรอแบบสนามบินนี่จบเลย
<laughs> เกลียดเกินเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเองอะใจ
<chuckles>
ไม่รู้หน้าตาไงแป๊บเดียวเองอะเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเจ้าทะเลมันดูก่ำจังวะดูกากไปเลยวะใจ
เฮ้ยเรามีผลแมกมาตื่นไงผลแสงตื่นก็มี
แต่ก่อนแม่งมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยแต่ก่อนนี่คือแบบโอ้ก่อนแม่งจะตายแม่งนานมากเลยเว้ยอันนี้แบบแป๊บเดียวอะโอ้โหกิ๊กเกิน
<chuckles> เออเวลเราก็เพิ่มตั้ง200เวล
แต่ว่าเราไม่ได้ฟาร์มเลยเลยเว้ยใจตอนนี้เวลเหมือนเดิมเวลเท่าเดิม
อะอ้าว <chuckles> เองไม่ฟาร์มอะคนอื่นเขาฟาร์ม <chuckles>
เราให้รหัสเองไปฟาร์มเล่นไหม
โอ้โฮ แล้วมีเวลเท่าไรอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ 3,400 ครับพี่
<chuckles> อ๋อฟาร์มแบบปกติเลยใช่ไหมนะ
ใช่
โอ้
อะไรจะโปก็เหรอใช้เทพเจ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าฟาร์มแบบปกติแบบอะไรนะแบบเหมือนที่เขาฟาร์มอะพวกไม่ปกติคือเพื่อนเขาไง
อ๋อนึกว่าใช่ โอ้โห
เวลประมาณ1,400แล้วเอามาให้เขาฟาร์มอะ
ฮะ
1,400ฟาร์มยันตัน
โอ้โหอันนั้นก็เกินไป
<chuckles> อาอันนี้ไม่ปกติ
โอเคครับอันนี้ก็กล่องแรกครับผมได้กล่องแรกโคตรกระจอกเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่ 3เลย
โอ้ tier หนึ่ง
tier 1นี่แหละกล่องแรกโคตรกระจอกป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3เลยฮะจะได้อะไรกัน
โอ้โฮ เฮ้ย ตาย
จะตายแล้วเหรอโอ้โหอันนี้ตัวที่สาม
<chuckles> เมื่อกี้เอาหน้าจุ่มน้ำ <chuckles>
ตัวที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปตีกันนะใจขอจุ๊บหน่อยไม่ใช่เดี๋ยว
เออ
ใส่นี่ได้หรอใจใส่สร้อยทองด้วยเหรอ
อ๋ออันนี้มันสร้อยอะไรเนี่ยสร้อย
สร้อยไนเบดโอ้ my god เราโดนเอาไปแล้วอะใจเพื่อนเราเอาคืนไปแล้วใจเทรดไหมเราได้ไหม
โห
เพื่อนกันไม่ได้เป็นไรหรอกเพื่อนกันน่ะมันไม่เป็นไรหรอก
ไนเนโก้ เจ้าของซะแล้วอะ
เอ็กมัดอะคุณผู้ชมดาบของเอ็กมัดเพราะเราจะมีนะเกมเราอะแต่ว่าไม่น่าชื่อว่าเอ็กมัดนะคนดูชื่อว่าอะไรใจ
ยังไม่ได้ตั้งคิดยังไม่ได้คิดชื่อเลย
ใช่แต่ว่ามีครับมี
ต้นคริสต์มาส <chuckles>
คริสต์มาสครับมีคริสต์มาส map ผมมีคริสต์มาสนะอันนี้บอกก่อนนะกันแต่ว่าหลังอัปเดตนี่นะผมหลังอัปเดต 1.1 ใช่ไหมใจ 1.1 ใช่ไหมอัปเดตหน้า
อัปเดตน่าจะเปลี่ยนเป็นเลข2เลยก็ได้นะ <chuckles>
สองเลยเหรอเอาดีๆ
ยังไม่ใหญ่พอมัน 1.1 นั่นแหละ
ใช่ใช่
อัปเดตเล็กๆอัปเดตเล็กๆอา
อัปเดตแก้นู่นแก้นี่เนาะมัน perfect ขึ้นใช่แล้วถ้าเกิดว่าคนบ่นตรงไหนก็จะแก้ใหม่อัปเดตต่อไปเรื่องของเกาะพี่ครับเกาะยังไม่ใหญ่เกินว่ะพี่อย่างเงี้ยบอกผมได้แต่เราว่าโอเคกับเกมมันนะเนาะเพราะว่าเกมอัปเดตหน้าเนี่ยบอกก่อนว่าเห็นเกาะข้างหน้านะคนดูใช่มันเห็นเกาะข้างหน้านะก็คือแบบเห็นนะไม่ใช่แบบมืดจนแบบไม่เห็นเกาะต่อไปอะไรเงี้ยเพราะว่าใจใจเองนะครับผมเพราะใจใจทำนะผม โทษใจใจเลย
อ้าวๆ <chuckles> โยนเฉย
ใจบอกว่า พี่อ้นครับเอาแบบนี้แหละดีละเขาบอกผมเงี้ย
<chuckles>
ให้แบบคนหากันเลยครับให้คนเล่นจดจำกันเองอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
มันก็ถูกนะเว้ยเนาะมันก็ถูกนะถ้าเราเล่นบ่อยๆเราก็จำได้ถูกไหมล่ะ ใช่ถึงเองคุยกับเขานานๆทุกวันทุกวันยังไงเขาก็ไม่จำครับเพราะเขาไม่ได้เห็นเองสำคัญอยู่แล้ว คือใจเขาไม่ได้ชอบเล่นมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไงเฮ้ยแล้วใครตีเราวะเอ้าใจเราโดนตีความมืดตีเราปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีคนตีเราเลย
<chuckles> อ้าว ไม่ใช่ ใช่ ติด Combat เปล่า
ติดดิ
เอาเองก็หนีออกมาก่อนให้ใกล้ตายแล้วน่ะเดี๋ยวโดนจ้ามัมละเอ๊ยเจ้าลาม
ชิบหายละ โอ้ โอ้โอ้รับหน่อยเอาใจเกือบตาย
อยู่ไหน
โอ้
โอ้โฮ
โห
ดีๆออกมาก่อนก็ได้ <chuckles>
เราหนีแล้วเราหนี
ตายทีนี่
โอ้เกือบตายแล้ว
เลือดเท่านี้นี่ได้ของเอ๊ยไม่ได้ของแล้วเนี่ย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วโอ้แล้วหิวช้ามากเลยเว้ยเกม
ถ้าตายทีอะ เฮ้ยเจ้าใกล้ตายแล้ว
โอเคตายแล้ว
เนี่ยไป
ตายแล้วเรารีบไป
ขึ้นเกาะ
<laughs> ขึ้นเกาะหิวของเหรอ
<chuckles>
<laughs> ขึ้นเกาะอย่างเร็วเลยว่ะหิวของจังวะใจขอดูดิเฮ้ย
เฮ้ยเขายังไม่ถึงเกาะเลยเฮ้ย <chuckles>
แล้วแม่งโหกล่องอย่างกีอ่ะกีกี้เกิน
อ้าว
reset เลย
โอ้เข้าประตูเป็นคนสุดท้ายด้วยไป <chuckles>
reset เลยละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะเปลี่ยน reset ใหม่ด้วยดิใช่ไหมเนี่ย
ในแนวบอกฟุตแล้วอะ <chuckles>
นานาบอกฟุตนานาบอกฟุตเลยแต่ก็นั่นแหละครับเนี่ยเห็นเกมอื่นแบบดีอะไรพวกเนี้ยเราต้องมาใช้ถูกไหมใจ
มันเป็นแบบแรงบันดาลใจไง
ใช่ใช่มันสวยนี่รีพลุงนะแล้วเองได้ตีบอสลุงพียัง
เออตีไปแล้วตีไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ได้ไฮคิสังเกต V2
อ๋อโอเคแล้ว
ใช่ๆ แต่ว่าเองต้องมีไฮคิเกาะ V2 ก่อน ก็ไปคุยกับเจ้าตัว NPC ลีแล้วก็ NPC ลุง
รีพุงนะ
เออ
ลุงพีใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้ว
<chuckles> เออ จมมาแล้ว
มาเสกอันนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมโอเค
น่าจะใช่
รวมกันก็1,000 Robux แล้วมั้งเนี่ย
<chuckles> ถ้าไม่ได้นี่ King Legacy แบบบินเลย
ไปลุยเลยใจใจขึ้นมาก็ใจใจนี่บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เขียนสคริปต์เก่งนะคนดูอันนี้บอกเลยเก่งเก่งอยู่พอสมควรนะเขาเป็นคนที่แบบคนที่เก่งและขยันกับเกมผมมากใช่ไหม
อ๋อจริงๆมันก็ว่างอ่ะ
รักอ้นเหรอ รักอ้นหรือเปล่า
มันว่างเลยก็แบบมานั่งทำ
เอ๊ว่างบอกก่อนนะคนดูเกมผมมาตั้งแต่แบบปิดอัปเดตอ่ะง่ายคือตั้งแต่เกมตอนนั้นนะอันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันแต่ว่าแบบหลังจากที่แบบพัฒนาใจใจมาพัฒนาเกมผมเนี่ยคือเขาไม่ได้พักสักวันเลยนะ3
<chuckles>
เดือน 7 วันผมไม่ได้บังคับนะเว้ยใครมาด่าผมว่าพี่ครับพี่บังคับเขาทำทุกวันหรือเปล่าครับไปถามเขาดิได้บังคับไหม
ไม่ได้บังคับอันนี้ว่างเฉยๆ
คือทำทุกวันเลยคนดู
มันไม่มีอะไรทำเลยมาทำ
แล้วคือแบบเขาบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อ Roblox Studio ด้วยเขาพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles> ใช่เหรอ
เขาว่าชีวิตเขานี่คือแบบอยู่กับ
<chuckles> เคยพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ
Roblox Studio เท่านั้นนะเขาบอกเงี้ย
<chuckles> เคยพูดตอนไหนเนี่ย
แล้วก็เขาชอบพูดว่าผมชอบเล่น Minecraft อะ
โอ้โหอันนี้เพื่อนเขาเนี่ย <chuckles> เขาเล่น Roblox ได้เหมือนกัน <chuckles>
Minecraft มันมี
โอ้
map One Piece ไหมจ๊ะ
มันลง mod อ่ะมันต้องลง mod
ไม่สนุกกันดีงั้นอะต้องเล่นแบบเป็นเซิร์ฟเลยเซิร์ฟใช้ผลว่ะไม่มีใครทำเลยเหรอวะใจฮะมุ
น่าจะมีนะแต่เป็นเซิร์ฟที่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
มมอง Roblox อะใจถ้าทำเป็นมุมมอง Roblox จะเป็น Minecraft อะคิดว่าไง
โอ้เอ้ยแต่ว่ามันก็เสียเยอะนะลบไอ้ Minecraft อะซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทีมันก็เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าจะทำจริงๆอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจอันนี้คืออะไรก่ออะไร
เกาะ Hydra
เอ้า Hydra เกิดแล้วเหรอ
น่าจะเป็นธาตุสายฟ้าใช่
อ๋อแล้วเราเสกอันที่สี่ก็ไอ้นั่นมันจะไม่เกิดแต่เป็นเกาะ
ธาตุสายฟ้า
Hydra แทนใช่ไหม
ใช่
โอ้มาแล้วว่ะ
ก็เปลี่ยนจาก Legacy Highland เป็น Hydra อันนี้ธาตุสายฟ้าก็ของที่ drop จากตัวนี้เป็นของสายฟ้าหมดเลย
โอเคอ๋ออันนี้คือ Hydra สายฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อถ้าสายฟ้าเป็นแบบนี้
เป็นเกาะแบบนี้แหละแต่ตัวมันก็เหมือนกันหมดแล้วมั้งอันนี้ดูไม่ออกอ่ะมันตัวฟ้า
โอเค
เออ
โอ้มีมือตื่นด้วยนะอันนี้มันจะมีทั้งสองร่างใช่ไหมอาจารย์
มีสามร่างอันเนี้ยร่างหนึ่งมันจะมีร่างสองที่ยืนอยู่กลางเกาะแล้วก็ร่างสามที่สลบไป
อ๋อโอ้งั้นเราตีนานเลยเด มาละฮะมาละฮะ Hydra เมื่อกี้ผมตายนะคนดูใจใจทำผมตาย
อ้าวกลายเป็นเขาได้ไงอะ
ฮ่าใจใจทำผมตายไปท้อเลยครับ
โอ้ยอย่างงี้ด้วย
เฮ้ยทำไมผมตีไม่เข้าอ่ะ Hydra ใช้ไฮคีกันสังเกตเหรอเอฟเฟกต์น้ำของเขาแม่งเท่ว่ะเหมือนเราเลยเนาะใจใจที่มันเป็นน้ำแบบนั่นอะใจใจที่มันเป็นตอนใช่ใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะเนี่ยเป็นเหมือนของมนุษย์เงือกของเราอ่ะใช่ป่ะ
ตีตีที่หัว กระจายออกมา อ๋อ แนวแนวเดียวกันนะ
ภาพใช่ป่ะมันเป็นรูปภาพใช่ไหม
อันนี้ก็แนวแนวของ Roblox นะ Roblox ก็รูปภาพในแนวเนี้ยแหละ
สวยดี ตอนนี้ผมก็เริ่มวิเคราะห์เกมแล้วนะครับผมคนดูน่าจะบอกว่าพี่อ้นครับเฮ้ยมึงเปลี่ยนไปแต่จากแต่ก่อนมากเลยทำไมมึงเริ่มหาความรู้จากเกมแล้วคือแม่งทำเกมผมบอกเลยแม่งสนุกมากๆคุณผู้ชมผมแม่งรู้แล้วทำไมพี่เบคบอกว่าเขาชอบทำเกมนะครับผมคือเขาเคยบอกนะว่าเขาชอบทำเกมนะผมก็เลยมาทำเกมนั่นแหละผมก็มารู้แล้วว่าแม่งสนุกจริงนะคุณผู้ชมเวลาเติมแต่งทำให้คนมาเล่นและสนุกไงเนาะใจใช่ไหมมันภูมิใจเนาะใช่ไหมเวลาคนเล่นเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมเราตอนนี้ก็เอาง่ายนะครับถ้าคุณผู้ชมทางไหนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้เล่นเกมผมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ผมให้คุณไปเล่นเลย
โอ้โฮ
เราจะไม่ใส่ King Legacy แต่ว่าใส่ Master Pirate ด้วย
<chuckles> King Legacy น้อยใจอะไรเงี้ย
มาคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่แบบมันจะตายดีกว่าใจถ้าเกิดว่าเราแบบเราไม่ฆ่า Hydra แต่เราเก็บกล่องเราได้ปะ
ได้กล่องมัน
โอเคตัดไปเลยแล้วกัน อันนี้คือมันใกล้ตายใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าเกิดไอเนี่ยตายปุ๊บก็กล่องเกิดเลย
ว้าว
ร่างสุดท้ายละ
ทำไมกระจอกจังเลยอ่ะโอ้ยจะตายจะตายเปิดไฮคลีราชัน
เลือด รักรวมมัน <laughs> อะไรนะพี่กิวบอกว่าอะไรนะ <laughs> อ้าวขับเรือมาใหม่
เฮ้ยตายอ่ะ ตายมันตายยัง
ยังมั้ง
โว้วใจตายแล้วตายแล้วไม่กล่องกิกกี้ยังอ่ะ
tier อะไร tier หนึ่งอ่ะ
สอง
อ๋อ tier สอง
ไม่เห็นได้ดาบเลยอ่ะน้อยใจว่ะ
tier สี่มันได้ดาบเยอะกว่าดิอันนี้ tier สอง
ไม่เคยได้เลยโอเคครับวันนี้ก็มาในรายการครับมาล่า
70%
Hydra ของวันนี้นะครับผมประมาณนี้ในการใจใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม see you ครับจุมูรักนะเจ้าอ้วน